ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู ถ่ายน้ำมันนะเอ้ยถ่ายน้ำหล่อเย็นนะครับ ดูแดงเถือกครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ ค่อนข้างสกปรกเลยแหละฮะ ดู มานี่มา maintenance กันนะครับผม น้ำแดงนะปีเลย นะครับ ดูโอ้โหสภาพ ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยถ่ายได้ไงก็ไม่รู้ แดง ครับ เดี๋ยวไปเปิดน้ำก๊อกนะครับ ไล่ดูอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไงเนาะ ครึ่งเดียวพอครับ กลับมาดูสีน้ำกันครับผม อันกลางมาแล้วสีน้ำ สีน้ำครับ ตามปีละ แดงฮะ สภาพครับผม เริ่มมาแล้วครับ ก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องครับที่ใช้รถนะครับ ก็พยายามตรวจสอบ ระบบ น้ำหล่อเย็นนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเนาะเป็น เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับ ดีกว่าฝาโกงนะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนี่มันไม่กี่บาทครับ ถ้าฝาโกงเนี่ยหลายตังค์เลย ครับผม ดูสภาพน้ำครับ แดง ไปรดน้ำเค็มครับผม ระบบหล่อเย็นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะอยู่ในหม้อน้ำนะครับ ก็ ต้องดูแลรักษานะครับ ก็ใส่น้ำยา คูลแลนต์ผสมกับน้ำเปล่านะครับ กำลังมาเลยครับผมแดงๆเลยเดี๋ยวจับให้ดู มาแล้ว สภาพแดงแล้ว ครับก็มาตรวจสอบกันนิดหนึ่งครับผมโอเคฮะ ก็ฝากไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมอันนี้ จุดถ่ายหม้อน้ำก็อยู่ข้างล่างครับ หม้อน้ำรุ่น เอฟ เอ็ม สอง พี ครับฮีโน่นะก็ดูแลกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้า มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ย ยอมเสียค่าน้ำสัก ยี่สิบบาทนะสามสิบบาทนะค่าน้ำถังนะเพราะมันใช้อยู่ประมาณเกือบสามสิบลิตรนะ ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับดีกว่าเราต้องเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ โอเคครับ ขอบคุณครับ